อ่าสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง intermittent fasting ครับ เทคนิคการทำ intermittent fasting นะครับ ให้ได้ผลเร็วที่สุดแถมดีที่สุดด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ผมเอามาถึง สาม เทคนิคเจ๋งๆเลยนะครับ ที่จะช่วยเขาเรียกว่าเร่ง speed การทำ intermittent fasting ให้ท่านแบบ เขาเรียกว่าเร็วจี๊ดจี๊ดเลยได้ผลแบบทันใจ เอาว่า สิบสี่ วันรู้เรื่องอ่ะ เอางี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ ครับสำหรับเรื่องของ intermittent fasting นะครับ ผมพูดแทบทุกวันอ่ะ เอางี้แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะใน Doctor Top Channel นะครับ ที่ตอนนี้มีใกล้จะ เก้าร้อย คลิปแล้วมั้งนะครับ แล้วก็ใน Facebook ผ่าตัดเส้นฟอกไต by หมอท็อปเนี่ย ผมก็พูดตลอดนะฮะ <laughs> นะครับ เพราะว่าการทำ intermittent fasting คือการทานสลับหยุดทานนะครับคือช่วงที่เราทานอาหารเราก็ทานไปครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วเราก็มีช่วงหยุดทานให้ยาวนานซะหน่อย การที่เรามีช่วงหยุดทานยาวนานแบบนี้นะครับ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีภาวะที่ยอดเยี่ยมมากนะครับทำให้ร่างกายของเราไม่ดื้อต่ออินซูลินนะครับ แล้วก็ลดเสี่ยงเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินสักบาทแค่ยืดเวลาการทานอาหารออกไปแค่นั้นเองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนเทคนิคการทำ ไอ เอฟ อย่างอื่นเนี่ย ผมมีสอนอยู่ใน Doctor Top Channel อยู่แล้วก็ลองไปหาอ่านกันเอาดูนะครับ ไปลองดูกัน แต่วันนี้จะมาบอกเทคนิคเพิ่มเติมคือทำยังไงให้การทำ ไอ เอฟ นั้นเขาเรียกว่าสุดยอดยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการทำ ไอ เอฟ ร่วมกับการทานอาหารแบบ low carb high fat หรือ ketogenic diet นะครับ จะเป็น ketogenic ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น low carb diet ก็ได้สำหรับผู้เริ่มต้นผมแนะนำให้เริ่มแบบ low carb diet ก่อน คือการทานแป้งต่ำน้อยกว่าวันละ หนึ่งร้อย กรัมต่อวันเนี่ยถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเก่งขึ้นนะครับ เลิกน้ำตาลได้นะครับ ทานแป้งน้อยลง ทานพวกแป้งขัดสีน้อยลง ทานข้าว ทานเส้นน้อยลง ก็อาจจะลดเหลือวันละ ห้าสิบ กรัมต่อวันนะครับ และถ้าใครแบบโอ้โหอยากจะลดความอ้วนเร็วๆนะครับ เพราะว่า ketogenic diet ถือว่าเป็นวิธีการลดน้ำหนักและคุมน้ำหนักที่ผมว่ารวดเร็วที่สุดในโลกใบนี้แหละนะครับสามเดือนหนึ่งก็เอาแบบเห็นหน้าเห็นหลังอะสิบโลนี่สบายๆนะครับ ก็ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราทำ low carb high fat diet กับ ketogenic diet ควบคู่กับ intermittent fasting เนี่ยเราจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ketosis ได้ยาวนานขึ้นได้เร็วขึ้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญไขมันเป็นหลัก ท่านนั่งเฉยๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าร่างกายเข้าภาวะ ketosis คือมันเผาผลาญไขมันให้เลยนะครับ ซึ่งการเผาผลาญไขมันมันดียังไงอ่ะ มันเผาทั้งห่วงยางรอบเอว มันเผาทั้งไขมันที่หลอดเลือด มันเผาทั้งไขมันที่ตับเอาไปทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจะเสี่ยงโรคต่างๆน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ตับ ไขมันที่หลอดเลือดนะครับ รวมทั้ง ความดันไขมันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยมันดีไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆนะครับสำหรับการทำ intermittent fasting คู่กับ low carb high fat หรือ ketogenic diet นะครับสำคัญมากๆสำหรับท่านที่ทาน ketogenic diet มานานๆนะแล้วอยากจะเลิกอยากจะพักนะครับผมบอกเลยพักได้ step down ลงมาเป็น low carb diet บางคนบอกต้องทาน ketogenic diet จนตายผมบอกไปฟังที่ไหนมาเนี่ยนะครับคือการทาน ketogenic diet เนี่ยเราทานช่วงสักสามเดือนถึงหกเดือนก็ได้ให้เราถึงน้ำหนักที่โอเคซึ่งผมอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ก่อนนะครับพอน้ำหนักผมโอเคปุ๊บผมก็ทาน low carb diet มันก็โอเคแล้วก็ทำ intermittent fasting ซึ่งก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วยนะครับบางคนคิดว่าต้องทำต้องทาน ketogenic diet ไปทั้งชีวิตผมบอกโอ้โหไปอ่านที่ไหนมาไปอ่านที่ไหนมานะครับโอเคครับมาดูเทคนิคที่สองครับนั่นก็คือไม่ทานระหว่างมื้อนะครับคือโอเคเรามีช่วงหยุดทานยาวนานอยู่แล้วอย่างน้อยสิบสองชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงสิบหกชั่วโมงที่เราไม่ทานอาหารใช่ไหมครับแต่ว่าเราทานน้ำนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าชาร้อนชาเย็นชาเขียวชาดำชาอูหลงไม่ใส่น้ำตาลนะครับหรือว่ากาแฟดำ apple cider vinegar หรือ bone broth น้ำต้มกระดูกอย่างเงี้ยทานได้นะครับช่วงที่เราไม่ทานอาหารอย่างนี้โอเคแต่ช่วงที่เราทานอาหารนั้นเนี่ยเราก็ทานเป็นมื้อๆครับวันหนึ่งเนี่ยผมแนะนำไม่เกินสามมื้อเต็มที่ถ้าเป็นไปได้สองมื้อกำลังสวยนะครับสองมื้อนี่ดีมากๆผมทานสองมื้อมาหลายปีแล้วแล้วก็ชีวิตแบบ happy มากๆไม่เห็นมันจะเป็นโรคกระเพาะอะไรเลยมันไม่เกี่ยวกันนะอ่า คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปทาน snack หรือว่าไปทานอาหารอะไรก็ได้แม้จะเป็นอาหารที่สุขภาพดีมากๆเนี่ยมันจะกระตุ้นอินซูลินทันทีซึ่งถ้าเกิดเราทานอาหารยิ่งบ่อยเท่าไหร่กระตุ้นอินซูลินบ่อยเท่าไหร่เราก็ดื้ออินซูลินบ่อยเท่านั้นดื้ออินซูลินบ่อยเท่าไหร่ก็อ้วนง่ายเท่านั้นก็เป็นเบาหวานง่ายเท่านั้นก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงง่ายเท่านั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเทคนิคข้อที่สองคืออะไร อย่าทานอาหารบ่อยๆและ no snack นะครับ no healthy snack ในโลกนี้ครับถ้าท่านทาน snack มันไม่ healthy แน่นอนครับต่อมาครับเป็นเทคนิคข้อที่สามครับเทคนิคข้อที่สามนี่ก็เจ๋งมากๆเลยครับนั่นคือเทคนิคการทานอาหารให้เป็น step step ครับหมายความว่ายังไงครับคือหลังจากที่เราออกช่วง fasting คือช่วงหยุดอาหารเนี่ยเราก็จะเริ่มทานอาหารใช่ไหมบางคนหิวมากเลยมาถึงก็กินกินกินเยอะๆเลยอย่างนี้ไม่ดีครับต้องมี step ครับ step แรกนะครับหลังจากที่ท่านเนี่ยออกจาก fasting เนี่ยผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าชาหรือกาแฟหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นน้ำนี่แหละนะครับสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทานอาหารนะครับการดื่มน้ำแบบนี้นะครับจะกระตุ้นให้กระเพาะเนี่ยขยายตัวแล้วก็บอกสมองรับรู้ว่าเดี๋ยวเราจะทานอาหารแล้วนะนะครับทานไปเลยประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อยซีซีนะครับจะทำให้กระเพาะรับรู้ได้ว่าเออเฮ้ยกระเพาะขยายแล้วส่งไปที่สมองเพราะถ้าเกิดเราทานอาหารเลยเนี่ยกว่าสมองเนี่ยจะรับรู้นะครับว่านะครับกระเพาะขยายเนี่ยผ่านไปยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรารีบกินอาหารเนี่ยเราจะอิ่ม เขาเรียกว่าจะจุกอะจะจุกเกินไปจะกินเยอะเกินไปเพราะนั้นกินน้ำก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับและหลังจากนั้นครับ ให้เริ่มทานอาหารด้วยการทานไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับที่แป้งต่ำน้ำตาลต่ำหรืออาจจะกินสลัดนะครับสลัดที่แบบอย่าไปใส่น้ำสลัดเยอะเกินเหตุนะเอาแบบน้ำสลัดพวก balsamic พวก vinegar อย่างเงี้ยดีนะครับก็ทานเข้าไปก่อนนะครับสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับจะเป็นผลไม้ที่ท่านชอบหรืออะไรก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับค่อยเริ่มทานอาหารมื้อหลักโดยเฉพาะเริ่มที่โปรตีนก่อนนะครับให้เริ่มที่โปรตีนกับไขมันก่อนนะครับเช่นถ้ามันมีเนื้อสัตว์ติดมันอะไรอย่างเงี้ยทานได้เลยไม่มีปัญหาไขมันจากธรรมชาตินะครับแต่พวกคาร์โบไฮเดรตเช่นพวกข้าวแป้งอะไรเงี้ยเอาไว้หลังสุดเลยเอาไว้หลังสุดเลยแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่บางทีท่านอิ่มก่อนไม่กินข้าวไม่กินแป้งเลยยิ่งลดข้าวลดแป้งได้อีกสุดยอดมากนะครับให้ทานให้ทานตาม step แบบนี้นะครับจะยิ่งทำให้เราเนี่ยนะครับ ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมแล้วก็อิ่มแบบพอดีพอดีนะครับคือไม่จุกไม่รู้สึกทรมานและไม่ทานอาหารมากเกินไปนะครับรวมทั้งยังเป็นเทคนิคที่สามารถที่จะลดการทานแป้งนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ด้วยนั่นเองครับและนี่ก็คือสามเทคนิคนะครับที่จะช่วยให้การทำ intermittent fasting ของท่านนะครับเร็วขึ้นแล้วก็ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อ่าโอเคครับต่อไปนี่ครับจะเป็นรายละเอียดของคอร์สนะครับ Healthy Ketogenic Diet นะครับเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟิตหุ่นโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้หุ่นดีพร้อมกับมีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษแบบมากๆครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อไปฟังกันต่อเลยครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างและมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับส่วนท่านที่ไม่สนใจนะครับไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับสามารถที่จะข้ามไปได้เลยไม่ต้องดูนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ผมเนี่ยสอนในช่วงแรกนะไปใช้ได้เลยนะครับมันเป็นความรู้ที่เต็มที่จริงๆผมไม่มีกั๊กนะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยคือให้ผมช่วยดูแลเผื่ออยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะช่วยตอบให้อยู่ในกลุ่มช่วยดูผลเลือดให้มีปัญหาอะไรผมดูแลให้แบบนี้มากกว่านะครับแต่ส่วนเรื่องของความรู้เนี่ยปกติผมจัดให้พวกท่านเต็มที่อยู่แล้วนะครับนำไปใช้ได้เลยโดยเฉพาะใน Doctor Top Channel ครับแปดร้อยกว่าคลิปครับเรียนกันให้เต็มที่ไปเลยครับอ่ะคราวนี้ใครสนใจครับไปลุยกันครับเรื่องของรายละเอียดในคลาสคลาสนี้ครับเป็นคลาสที่ผมตั้งใจมากๆนะครับหุ่นดีตลอดชีวิตด้วย Ketogenic Diet นะครับ โอเคครับมาดูกันนะครับ เอาบอกว่าอันนี้มันเป็นคอร์สที่แบบดีที่สุดของผมแล้วในตอนนี้ไม่มีดีไปกว่านี้แล้วนะครับเป็นคอร์สสำหรับการที่เน้นเรื่องของการลดไขมันโดยเฉพาะคือลดไขมันรอบตัวเนี่ยเออก็คือแบบ ทำให้แบบหุ่นคล้ายๆผมอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอายุเยอะอายุน้อยได้หมดนะครับเป็นการทานไขมันดีเพื่อล้างไขมันเลวผมใช้คำนี้นะฮะท่านไม่ต้องกลัวนะการทานไขมันเดี๋ยวนี้มันทานไขมันดีเพื่อไปล้างไขมันเลวแล้วทำให้ไขมันดีเยอะขึ้นนะครับบางคนบอกโอ้ต้องกินไขมันกินมันเยอะๆถึงจะเป็น ketogenic diet บอกไม่ใช่ครับท่านเข้าใจผิดเยอะๆมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าท่านได้เรียนคอร์สนี้ คนละเรื่องผมบอกเลย และผมบอกเลยครับว่า Ketogenic Diet นะครับนาทีนี้เวลานี้ได้รับการยอมรับแล้วนะครับว่านะครับเป็นการลดไขมันลดความอ้วนลดน้ำหนักที่ได้ผลเร็วที่สุด เอาว่าเดือนหนึ่งอ่ะหน้ามือเป็นหลังมือเอางี้แล้วกันนะครับ ล่าสุดในคอร์สนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่านะครับหนึ่ง หนึ่งเดือนกว่าประมาณ สอง เดือนนะครับเหลือ เก้าสิบ กว่าครับตอนนี้นะครับสองเดือนนิดๆเหลือ เก้าสิบ กว่านะครับก็ลองดูแล้วกันว่ามันจี๊ดขนาดไหนนะครับปกติเนี่ยเราจะเคยชินกับการลดน้ำหนักแบบ low fat diet ก็คือแบบไขมันต่ำๆใช่ไหมครับถ้าให้คะแนนนะครับผมให้คะแนนเรื่องของการลดน้ำหนัก ketogenic diet นะให้ สิบ แต้มเต็มเลยแต่ส่วน low fat นะโดยส่วนตัวเลยนะคือทำมาหมดแล้วไงสอนมาหมดแล้วลองมาหมดแล้วนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะหลายร้อยหลายพันเอางี้แล้วกันนะครับก็คือให้ ห้า แต้มพอ low fat นะครับลดได้รวดเร็ว ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat สาม แต้มครับทรมานด้วยนะครับ ยั่งยืน ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat คือไขมันต่ำนะครับห้า แต้มนะครับส่วนสุขภาพดี ketogenic เก้า แต้มนะครับ low fat ทานอะไรไม่ค่อยได้ครับทรมานนะครับสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับเอาไป ห้า แต้มพอแล้วกันนะครับ ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องที่ระดับโลกเขายอมรับกันอะว่ามันเจ๋งนะครับเพราะอะไรทำไมผมถึงว่าระดับโลกเขายอมรับกันเพราะว่าหนังสือที่ออกมาเกี่ยวกับ ketogenic diet อะคือประเทศไทยเนี่ยมีน้อยมากๆผมเท่าที่ผมเห็นผ่านตานะมีสัก สองสาม เล่มนะครับน้อยมากๆนะครับแต่ที่เมืองนอกนะครับมีเป็นร้อยเล่มและติดอันดับหนึ่ง New York Bestseller นะครับ คือเยอะมากๆนะครับแล้วก็พูดเรื่องนี้เยอะจนแบบที่เมืองนอกอ่ะเขารู้กันหมดแล้ว นะครับว่ามันดีจริงๆแต่ที่เมืองไทยก็อย่างว่าฮะมันก็เข้าถึงได้ยากนะครับแต่ว่าผมนำมาย่อยให้แบบเป็นคนไทยรู้เรื่องได้เลยแล้วก็เหมาะกับคนไทยมากๆนะครับมาดูกันนะครับว่าดาราระดับโลกผมใช้คำว่าระดับโลกนะครับผมไม่ค่อยชอบพูดระดับประเทศไทยนะครับไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีนะครับแต่เวลาเราอยากได้ผลดีแบบยอดเยี่ยมแบบสุดๆอ่ะเราควรมองระดับโลกก็คือดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับคราวนี้ดาราระดับโลกอ่ะเขามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรไหมไม่มีใช่ไหมครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถหาได้เขาก็เลือก ketogenic diet นะฮะไม่ว่าจะเป็น Gwyneth Paltrow นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเลบรอนเจมส์นะครับหรือว่าจะเป็นคิมคาร์เดเชียนนะครับโอ้โหเยอะไปหมดอ่ะมันแบบเยอะนะครับมากมายนะครับอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหฮัลลี่เบอร์รี่โอ้โหเพียบนะครับตามภาพเลยนะฮะลองดูเอานะครับเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆเขาใช้กันเป็นแบบเรื่องปกติเลยสำหรับเซเลบริตี้ดังๆสำหรับดาราดังๆอยากลดน้ำหนักเร็วๆอยากหุ่นดีอยากดูดีแล้วบอกเลยว่าผิวเต่งตึงด้วยนะครับวิธีการลดอย่างอื่นส่วนใหญ่เหี่ยวนะครับแต่วิธีนี้สุดยอด ketogenic diet บวก intermittent fasting ผอมเพรียวหุ่นกระชับหน้าเด็กกว่าเดิมโบท็อกซ์เซ็งเลยก็ต้องบอกว่านะครับ ketogenic diet นะครับเป็นวิธีการกินนะครับเป็น diet วิธีการกินนะครับที่ลดน้ำหนักได้เร็วที่สุดนะครับได้ผลยาวนานแบบสุดๆไม่โยโย่ทานอร่อยไม่ทรมานนะครับดาราระดับโลกเลือกใช้นะครับลดความเสี่ยงเบาหวานดีเยี่ยมเบาหวานรักษาหายแล้วนะครับแต่ไม่ใช่จากยาที่ท่านทานนะครับจากการเปลี่ยนแปลงการทานอาหารนะครับโดยเฉพาะ ketogenic diet low carb diet และทำ intermittent fasting ครับ เมืองนอกเขาหายกันมานานแล้วเขาไม่มานั่งฉีดยากินยากันแล้วครับโอเคว่าถ้าท่านเป็นเยอะมันก็ต้องฉีดยากินยาก่อนอย่าไปหยุดยาเองนะแต่ว่าถ้าเกิดทาน ketogenic diet อย่างถูกต้องทำ ไอ เอฟ อย่างถูกต้องท่านมีโอกาสลดยาหรือเลิกยาเบาหวานได้และมีเยอะแล้วด้วยนะครับเพิ่มไขมันดีลดเสี่ยงโรคหัวใจลดความดันลดเสี่ยงหลอดเลือดในสมองแตกโคตรโคตรจะดีอ่ะ เออพูดตรงๆอ่ะก็ผมทำอยู่ตลอดอ่ะมันมันก็ดีจริงๆอ่ะครับมันเป็นอะไรที่แบบผมก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าเออมันดีนะครับคราวนี้ฮะแต่คอร์สเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นเพราะว่าผมอ่ะปรับให้เข้ากับคนไทยโดยเฉพาะเลยคือบางทีเนี่ยเราไปอ่านหนังสือฝรั่งแล้วมันแบบมันทำตามไม่ได้ไงฝรั่งจ๋าแต่นี่ผมปรับให้เข้ากับคนไทยโดยเฉพาะแล้วไม่พอนะครับในคอร์สนี้นะครับผมผสมผสาน intermittent fasting การทานสลับหยุดทานซึ่งต้องบอกเลยว่าทำแบบนี้นะครับอ่อนกว่าวัยลดเสี่ยงมะเร็งนะครับสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวรวมทั้งคุมน้ำหนักได้อย่างยาวนานและถ้าทำถูกต้องนะครับไม่หิวเลยนะครับนักเรียนในคอร์สนะครับตอนนี้ประมาณสักห้าร้อยท่านนะครับ ไม่หิวเลยบอกว่ากินอิ่มอร่อยแล้วก็แบบหุ่นดีคือฟินมากๆอ่ะถามบอกคุ้มไหมก็บอกโคตรคุ้มจ่ายกว่านี้สิบเท่ายังคุ้มอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับคือบอกเลยว่าอันนี้ออกแบบมาพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันทำได้นะครับแต่ควรจะต้องมีคนดูแลก็คือผมมาดูแลเองอันที่สองน้ำหนักมากออกกำลังกายไม่ไหวไม่มีเวลาไปยิมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ แล้วก็แบบทำอย่างอื่นมาแล้วก็แย่หรือว่าแบบ ร่างกายมันมันฟิตมากๆไม่ไหวเนี่ยอันเนี้ยช่วยท่านได้นะครับช่วยท่านกำลังคิดอย่างนี้เปล่าหุ่นดีไม่มีเวลาอยาก healthy คุมน้ำหนักไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูปร่างนะครับน้ำหนักนิ่งไม่มีทางออกนะครับอายุมากคงทำไม่ได้ออกกำลังไม่ไหวมีโรคประจำตัวไขมันสูงความดันสูงท่านคิดอย่างนี้หรือเปล่าน้ำตาลสะสมสูงเสี่ยงเบาหวานใช่ไหม ต้องบอกเลยครับว่าถ้าท่านคิดอย่างนี้นะ คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับท่านมากถ้าเกิดท่านอยากหุ่นดีนะครับได้ผลเร็วแบบจี๊ดจี๊ดเดือนนึงเห็นหน้าเห็นหลังไม่โยโย่นะครับมีชีวิตที่ healthy ดูดีแต่ว่าไม่ต้องอดอาหารใดๆเลยนะครับน้ำหนักนิ่งพยายามมาหลายวิธีแล้วอยากจะทะลุนะครับออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวน้ำหนักมันเยอะต้องปวดข้งปวดเข่าอายุเยอะมันไปยิมไม่ไหวมันยก weight ไม่ไหว วิธีนี้ช่วยท่านได้ครับมีปัญหาคุมน้ำหนักระยะยาวนะครับทำแล้วโยโย่กลับมาอ้วนอีกเสี่ยงเบาหวานจะโดนกินยาอยู่แล้ววิธีนี้อาจจะช่วยท่านได้ไม่ต้องทานยาตลอดชีวิตอยากลดยาหรือความรุนแรงของโรคผมบอกเลยครับ มันช่วยท่านได้แน่นอนนะครับไขมันสูงความดันสูงนะครับแต่ไม่อยากทานยาตลอดชีวิตนะครับมีหลายคนในคอร์สนะครับหยุดยาความดันได้เรียบร้อยนะครับลดยาไขมันสูงได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทานถ้าท่านรู้ว่าไขมันสูงแบบไหนไม่ต้องทานยาครับมีคนทานยาฟรีๆมาเยอะแล้วน่าสงสารมากๆนะครับเป็นกรดไหลย้อนก็ดีขึ้นได้นะครับบางคนนะครับสองอาทิตย์เป็นกรดไหลย้อนมาสามปีครับเข้าคอร์สสองอาทิตย์ไม่อยากจะโม้ฮะดีขึ้นจริงๆนะครับนอนไม่หลับเป็นประจำนะครับ กลับมานอนหลับได้ไม่ต้องทานยานอนหลับนะครับก็สุดยอดมากๆนะครับสำหรับคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมจนผมแบบโคตรรู้สึกดีกับมันนะ ใช้คำนี้นะครับ คอร์สหุ่นดีตลอดชีวิตด้วย Healthy Ketogenic Diet by หมอท็อปนะครับ ก็คือผมดูแลเองตอบเองทุกคำถามนะครับในกลุ่มปิดนะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้ทุกวันตั้งแต่ช่วงเช้าๆฮะตีห้าผมเข้าไปตอบแล้วนะครับ ก็รับรองว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เป็นเทคนิคลดน้ำหนักที่รวดเร็วที่สุดแล้วก็ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนั่นเองครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูกันครับเรื่องของรายละเอียดคอร์สเรียนนะครับว่าในคอร์สเรียนของเรานั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ดูซิครับว่าบทเรียนนี้จะสามารถช่วยให้ท่านเนี่ยถึงจุดที่ท่านแบบ happy กับชีวิตกับรูปร่างของตัวเอง แล้วก็สุขภาพที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไรนะครับ ข้อแรกเลยการทาน ketogenic diet เพื่อหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับ ขั้นตอนหุ่นดีอย่างรวดเร็วนะครับ มี step เลยนะครับทำตามเลยไม่ต้องคิดมาก ยี่สิบแปด วันประสบผลสำเร็จทันทีนะครับ ketogenic diet แบบฉบับคนไทยนะครับ คนไทยทำได้นะครับ hang out ได้กินข้าวนอกบ้านได้นะครับ เทคนิคการเลือกอาหารง่ายแต่ไม่ต้องทำเอง แต่หุ่นดีสุดๆอ่ะฟินๆเลยนะ Ketogenic Diet Lifestyle Hack นะครับ สามารถที่จะ hang out กับเพื่อนได้ ไปทานร้านอาหารได้นะครับ ไปทานหมูกระทะได้ ไปทานสเต็กได้นะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็เทคนิคเปลี่ยนร่างกายให้เผาไขมันอ่าตลอดเวลาเลยนะ เทคนิคลดน้ำหนักโดยการเดินแค่วันละ สิบห้า นาทีไม่ต้องไปออกกำลังกายอะไรเยอะแยะ เทคนิคลดน้ำหนักโดยไม่ต้องนับแคลอรี่ตลอดชีวิตนะครับ เทคนิคการทะลวงน้ำหนักนิ่งภายใน เจ็ด วันนะครับ ใครนิ่งมาทะลวงให้เลยเปี้ยง เจ็ด วันรู้เรื่องนะครับเทคนิคการลดน้ำหนักที่ไม่หิวอิ่มอร่อยตลอดเวลา ท่านจะรู้ได้ว่าทำไมท่านถึงหิวตลอดเวลา และท่านจะไม่เกิดอาการหิวตลอดเวลาอีกเลยตลอดชีวิต มันจะเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมของท่านแน่นอนนะครับ มาต่อครับรายละเอียดเยอะจริงๆนะฮะ อันนี้เอามาพูดนิดเดียวนะ เทคนิคการออกกำลังกายที่ง่ายแต่ได้ผลจริงนะครับ มีคลิปให้ทำตามสบายๆเลยนะครับ มีคลิปที่ผมคัดเลือกมาไปคลิประดับโลก แล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมนำแต่ระดับโลกมาให้ท่านดูเท่านั้นครับ เพราะถ้าเราจะดีที่สุดเราต้องดูจากระดับโลกนั่นเองครับ เทคนิคลดเสี่ยงเบาหวานความดันไขมันแบบเจ๋งๆ แล้วปลอดภัยนะครับ เทคนิคแก้กรดไหลย้อนไม่ต้องใช้ยา เทคนิคแก้ไมเกรนไม่ต้องใช้ยา เทคนิคเลือกอาหารป้องกันเสี่ยงแก่กว่าวัยนะครับ แล้วบอกเลยครับ คนอายุมากทำได้ครับ ไม่ว่าจะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คนในคลาสนี้นะครับ อายุเกิน หกสิบ เนี่ยหลักร้อยคนนะครับ แล้ว happy มากๆ ฟินมากๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆอ่ะ มันมันไม่ต้องแบบว่าบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันอายุเยอะฉันทำไม่ได้ ผมบอกอายุเยอะยิ่งต้องทำนะครับอายุท่านยิ่งเยอะท่านยิ่งต้องดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วจะปล่อยปละละเลย มันไม่ใช่นะ แต่ผมต้องบอกงี้ครับว่าคอร์สนี้ไม่ได้มาบอกให้นั่งเฉยๆแล้วท่านจะผอมนะครับ มันไม่มีหรอกฮะโกหกนั่นนะครับ ไอ้พวกกินยาหนึ่งเม็ดแล้วจะผอมนั่งเฉยๆผอมกินยาทุกวันวันละเม็ดไม่มีหรอก ถ้ามีเนี่ยเขาเขาขายไม่ได้แล้ว เพราะว่าท่านกินแป๊บเดียวท่านก็ผอมแล้วไง แต่ทำไมท่านต้องกินตลอดชีวิตอ่ะ ท่านต้องมากินผงชงต่างๆ ไอ้ผงโปรตีนชงเนี่ย กินกันอยู่นั่นอ่ะ กินทั้งชีวิตไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีอ่ะ ถ้ามันดีจริงท่านต้องกินตลอดชีวิตเหรอ มันดีจริงกินสามเดือนก็ต้องพอแล้วดิ จริงป่ะ ต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้แก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ผมบอกงี้เลยครับ ซ่อมระบบเผาผลาญเปิดโอกาสให้ชีวิตของท่าน ผมใช้คำว่าเปิดโอกาส ท่านต้องเปิดเองด้วยนะ ให้มันเป็นอิสระจากการลดน้ำหนักซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากวนเวียน และมีสุขภาพดีแบบตลอดชีวิตไปเลย ด้วยตัวของท่านเองนะครับ จากความรู้ที่ผมให้จากเพื่อนๆนะครับ ที่แบบยอดเยี่ยมมากที่อยู่ในกลุ่มนะครับ และท่านนำความรู้นี้ไปใช้ในไปใช้ตลอดชีวิต ไม่มีมานั่งขายของในคอร์สนะครับ ไม่มีมานั่งขายยา คือใครมาถามบอกมีขายยาไหมไม่มีฮะผมไม่ขายยาฮะผมให้แต่ความรู้อย่างเดียวชีวิตผมผมไม่ผมไม่มานั่งขายของอะไรอย่างนี้นะครับนะครับว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตทำได้นะครับ และต้องบอกเลยครับ ถ้ามีคนทำได้ท่านก็ทำได้ครับทำไมครับ เรามีเหมือนกันหมดอวัยวะเหมือนกันหมด คนอื่นทำได้ คนในคอร์สห้าร้อยกว่าคนทำได้ทำไมท่านจะทำไม่ได้ครับ ผมไม่เข้าใจครับ มันได้อยู่แล้วครับ แล้วก็รีวิวอีกมากมายนะครับ ที่แบบเยอะมากๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมของท่านนะครับ ท่านคิดว่ามันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมผมตอบไม่ได้นะ ชีวิตของแต่ละคนท่านต้องประเมินชีวิตคุณค่าของตัวเองอ่ะประเมินเอาว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีด้วยนะครับ ชีวิตท่านจะเป็นอย่างไร ท่านต้องลองนึกดู นึกนึกภาพดู ลองนึกภาพดู ถ้าท่านทั้งหุ่นดีทั้งสุขภาพดี ท่านลองนึกภาพดู โอกาสต่างๆในชีวิตที่เข้ามานะ ผมบอกเลยนะครับ เรื่องหุ่นดี เรื่องหน้าตาดี เรื่องบุคลิกภาพดีนะครับ แตกต่างกันแน่นอนนะครับ first impression แค่การสมัครงานก็ต่างกันมากๆแล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ โอกาสของท่าน ความสัมพันธ์ในครอบครัวราคาเท่าไหร่ครับ ความก้าวหน้าในที่การหน้าที่การงานราคาเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเอาเฉลี่ยเลยไปทุกเดือนเดือนละพันหมื่นสองไม่ต้องทานอาหารเสริมประหยัดปีละหมื่นแปดเดือนละพันห้าไม่ต้องเสียค่าฟิตเนสเอาเอาเดือนละพันเลยถูกๆเลย ปีละหมื่นสองไม่ต้องเสียค่าอาหารสุขภาพนะครับเดือนละพันห้าปีละหมื่นแปดไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอ ไม่ต้องหยุดงานประหยัดปีละเท่าไหร่ ท่านลองคิดดูครับ ท่านลองคิดดูแบบ <laughs> สุดๆอะนะครับ สมัครวันนี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าพร้อมเรียนทันที แล้วก็ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ผมว่าสำหรับชีวิตท่านมันไม่แพงเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับราคาเต็ม แต่ถ้าท่านฟังถึงจุดนี้นาทีนี้เวลานี้นะครับ ลดราคาพิเศษครับ เหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นนะครับ จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นนะครับ แต่ท่านต้องสมัครภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมไปนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะเป็น หกพันเก้าร้อย บาท และไม่มีลดมา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ จนถึงราวๆสิ้นปีนี้นะครับ จะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงถึงสิ้นปีนี้ และหลังจากนั้นเราจะขึ้นอีกนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าไอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทที่ตั้งมาเนี่ย มันคือราคาเต็ม แล้วเดี๋ยวมันจะถึงราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแน่นอนนะครับ ไม่มีมาตั้งราคาหลอกแบบ เอ้ย ตั้ง ห้าหมื่น ลดเหลือ สามพัน อะไรเงี้ย ผมไม่มานั่งตั้งนะ คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผมคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วถ้าท่านจ่ายเท่านั้น แต่นี่เพลินว่าเพิ่งเริ่มเปิดคอร์ส แล้วก็มีนักเรียนในคอร์สเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก ห้าร้อย ท่านแล้วนะครับก็เข้าไปจอยกัน ผมลดให้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ภายใน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกพันเก้าร้อย บาท และ หนึ่ง พฤศจิกายน จนถึงสิ้นปีนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่มีการลดทั้งสิ้นนะครับไม่มีการลดทั้งสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าคนที่สมัครก่อนเขาถือว่าเฮ้ยเขาเชื่อใจผมอยากไปลุยด้วยกันอยาก happy ด้วยกันผมต้องให้เกียรติเขาคือไม่ต้องขอลดคือเท่านี้คือเท่านี้นะครับตามวันเวลาตัดเวลาที่เที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับยังไม่พอครับโบนัสสำหรับท่านที่สมัครก่อน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ อัปเกรดครับจากเรียน สาม เดือนให้เรียนได้ตลอดชีวิตเลยเรียนซ้ำเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าคอร์สผมนะครับผมอัปเดตแทบทุกอาทิตย์นะครับมีคลิปใหม่ๆเข้ามาตลอดที่เกี่ยวกับสุขภาพที่ทำให้ท่านชีวิตดีขึ้นนะครับไม่มานั่งเป็นคอร์สตายขายกันตลอดชีวิตไม่มีนะครับและมีไลฟ์เรื่อยๆเลยนะครับโดยส่วนใหญ่สองอาทิตย์นะผมจะไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามต่างๆนะครับประมาณสักสองชั่วโมงนะครับมันกันมากๆครับโอ้โหคนแบบสนุกมากนะครับแล้วก็ผมให้คำปรึกษาในกลุ่มปิดนะครับผมใช้คำว่าอย่างน้อยเลยนะครับหนึ่งมีหนึ่งปีเต็มผมอยู่ในคลาสเนี่ยหนึ่งปีเต็มท่านสมัครวันนี้นะผมอยู่ด้วยอย่างน้อยหนึ่งปีเต็มท่านไม่ต้องกลัวหายไปไหนนะครับส่งผลเลือดให้ผมช่วยดูได้หนึ่งปีเต็มนะครับไลฟ์ตอบคำถามสุขภาพทุกเดือนเลยนะครับอย่างน้อยนะครับทุกเดือนหนึ่งปีเต็มแต่ส่วนใหญ่สองสัปดาห์ครั้งนะครับคลิปสุขภาพนะครับจากหนังสือระดับโลกอัปเดตนะครับหนึ่งปีเต็มครับ หนังสือหนาแบบห้าร้อยหน้าพันหน้าผมย่อย่อไหมท่านยี่สิบนาทีท่านกือเล่าไปใช้มีสุขภาพดีตลอดชีวิตได้เลยนะครับยังไม่พอครับมีไลน์กลุ่มนะครับเพื่อส่งคลิปสุขภาพนะครับไลน์กลุ่มปกติท่านจะเจอคลิปอะไรแปลกๆพิสดารใช่ไหมอ่าแต่ไลน์กลุ่มนี้ผมจะมีแอดมินคอยส่งคลิปสุขภาพที่ผมคัดเลือกแล้วไปให้ท่านอยู่ตลอดเวลาท่านจะแบบมีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วเป็นอัปเดตอะไรที่ถูกต้องมากๆเลยถ้ามันมีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยภายในประเทศของเราซึ่งแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาพอดีแล้วแบบเออวัคซีนเป็นยังไงวะเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงเฮ้ยเอ้นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าผมอัปเดตให้ท่านได้เลยนะครับในนั้นนะครับผมก็จะส่งไปส่งข้อมูลไปแล้วท่านก็ฟินกันอยู่ในนั้นนะครับสุขภาพดีกันอยู่ในนั้นตลอดชีวิตนะครับ โอเคครับสมัครวันนี้นะครับสมัครวันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับยี่สิบห้าตุลาคมนะครับภายในยี่สิบห้าตุลาคมนะครับหลังจากนั้น หกพันเก้าร้อย บาทแล้วพอไปวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโอเคครับก็ทักกันไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store ได้นะครับ at d r t o p s t o r e หรือถ่ายรูปปึ้ง คิว อาร์ code ไปนะครับมันจะเด้งเข้าไปเลยครับโอเคแล้วถ้าเกิดท่านแบบอยากทราบรายละเอียดพิมพ์คำว่า keto K E T O นะครับเพื่อรับโบนัสพิเศษก็ต้องบอกนะว่าจำกัดจำนวนด้วยนะครับครบร้อยท่านสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็ขึ้นเปี้ยงเลยทันทีเหมือนกันนะครับเรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับเรียนใน Facebook กลุ่มปิดเท่านั้นนะครับจะมีคนถามว่าเรียนที่ไหนอะไรยังไงเรียนใน Facebook กลุ่มปิดเพราะว่ามันตั้งเป็นบทเรียนเยอะๆได้แล้วท่านตามดูได้ไปนั่งส่งเป็นคลิปๆอย่างเงี้ยท่านท่านเรียนแล้วมาย้อนเรียนไม่ได้อย่างนี้มันไม่ดีต่อท่านเองนะครับผมเลือกที่ท่านได้ประโยชน์สูงสุดในในการที่ท่านเสียเงินมาแล้วอ่ะท่านเสียเงินให้ผม ห้าพันเก้าร้อย อ่ะผมจะคืนให้ท่านอย่างน้อย ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะคืนได้มากกว่านั้นอีกบอกเลยนะครับบอกเลยความรู้ที่ผมให้ไปมันเกินกว่านั้นอีกแน่นอนผมมั่นใจนะครับ The greatest health is wealth นะครับก็ Health นะครับสุขภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับก็คือทรัพย์สมบัติที่ดีที่สุดในโลกนะครับชีวิตท่านที่ยอดเยี่ยมนะครับท่านต้องสร้างขึ้นเองนะครับไม่มียาที่ไหนที่ท่านกินไปแล้วจะสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้นะครับยาที่ดีที่สุดคือยาที่ท่านไม่ต้องทานครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย